รัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันในช่อง
บริษัทขนส่งจำกัด
มามี่มายาอินโปสเตอร์วันนี้มาพบกับเจนอีกแล้วเจนนะคะ
มูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์
มีการบ้านค่ะ
ราชสกุลกิติยากร
วิชาภาษาจีน
กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ครูให้ทำมังกรนะคะ <laughs> ถามว่าทำไมฉันไม่ทำน่ะเหรอ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กรมการปกครอง หม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์และคณะ
<laughs> เดี๋ยวฉันก็ทำ ฮะ
บริษัทซินเน็คประเทศไทย จำกัด
แค่ระบายมังกรเดี๋ยวระบายกันโอ๊ยยาวเป็นแถวแล้วนะ
บริษัทรถไฟฟ้าประเทศไทยจำกัด สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินนทบุรี
แล้วแต่โม้ ทำอยู่นะคะ
โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เอาแต่เร่งนะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา
<laughs> ไม่ได้เลย
มูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ไม่ได้เหลมธรรมดานะเหลมคำคัดเทพ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภา
ลิต้าเลย
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
บอกหาว่าติดตามช่องลูกแล้วยังไม่
ชมรมนักศึกษาหลักสูตรพัฒนา
ทำไมครู
ติดที
สัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือ
พรุ่งนี้ครูให้ส่งเลยอ่ะ
อืม
องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
เกินไปไหมอ่ะครู
เทศบาลตำบลสรรพยา
เด็กอีทำทันปืออ่ะ
กรมสรรพาวุธทหารบก
ให้หลายวันแล้ว
อ่า
สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร
<laughs>
และสถานศึกษาตามแผนกพัฒนาเด็กและเยาวชน
ให้หลายวัน ไม่ได้หลายวันก็
ในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ
ไม่กี่วัน ผ่านวันเสาร์อาทิตย์นี้มา
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อ่าครูมาเล้งอ่ะวันนี้ มันเยอะนะ
ชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่น
ครูเร็วเลยครูเล่นมาเล้งอ่ะวันนี้
สองห้าหนึ่งสาม
ครูคนนี้เลย
สำนักสงฆ์พระพุทธบาทคีรีศรีสุทโธอำเภอไทรโยค
ครูเจนนี่เนี่ยนะมาเล้งอ่ะวันนี้
จังหวัดกาญจนบุรี
สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลวิภาวดีเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย
เราจะมาโชว์
โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ สำนักงานกพ สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งนี้ด้วยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติ
สงสารทุกคนอะถ่ายคลิปให้นะ นี่นะคะก็ได้มาเยอะเลย
ผสานสูตรโปรวิตามินและ Rice Oil Essence ของญี่ปุ่นช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้เส้นผมดูแข็งแรง
นี่นะคะ สวยไหม ผมหน้าคนทำ
มึงเอาไปตา
สวยแบบนี้เลยค่ะ
ไอริต้ามันทำตาม
นะคะก็ทำง่ายมากๆโดยใช้สีส้มนะคะ กับสีแดงนะคะ ก็สวยมากอะเนาะฮ่าฮ่าฮ่า
สิ่งสกปรกในอากาศอาจทำลาย
ระหว่างนี้นะ
รับมือด้วยการ์นิเย่ Micellar Cleansing Water
มี เอฟ ซีส่งของมาให้ อะลอเล่นอะลอเล่น
ทั้งเมคอัพและสิ่งสกปรกขนาดเล็กอ่อนโยนดูสะอาดใส
นี่เป็นของแม่เราที่แม่เรา มานะ
ช่วยดูแลผิวจากมลภาวะไซส์เล็กแค่
มันมีสบู่หลายก้อนเลย
สี่สิบเก้า บาทการ์นิเย่ Micellar
แม่เราชอบสั่งพวกครีมหน้าเด้งอะไรแบบเนี้ย มาจากออนไลน์นะเนี่ยแม่เราก็สั่งมานะคะ อืม นี่ค่ะแม่เราก็สั่งมา <laughs> แม่เราเชี่ยวซื้อมาก พวกของอะไรแบบเนี้ย นี่ค่ะ โอ๊ย เนี่ยค่ะ ผู้รับนางสาวเพชรมนาจงกลัลิทโล เนี่ย ปิดขออนุญาตปิดชื่อ นะ เปิดกัน แทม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  อะไรอ่ะ
สวัสดีแฟนๆรายการ
<laughs> เห็นไหมของแม่เราก็แบบนี้
จะได้เล่นละครกับคุณบูมแล้วเนี่ย
เนี่ยแม่เราซื้อสบู่เนี่ยร้อยหนึ่ง
บูมก็ดีใจเหมือนกัน
ซื้อไปได้ไงเนี่ยสบู่นี้ตั้งก้อนละร้อยอยู่เนี่ยราคาเนี่ย
ดีใจมาก
ราคาเนี่ยเก้าสิบเก้าก็ถือว่าร้อยแม่ซื้อเท่าไหร่นี่
แต่นี่นี่
ก้อนละร้อยนะคะทุกคนแพง
ถูกไหมอ่ะนี่เกต
ถูก
ฮะ
แล้วก็ สบู่สับปะรดนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยรักโรแมนติกบู๊ระห่ำ
ไม่รู้จะซื้อมาทำไมนะสบู่สับปะรดสับปะรดเนี่ย
มิวเนี่ยโหบู๊กันแบบเต็มที่มาก
แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะตามจริงอะ ตอนเราเด็กๆนะมันมีเยอะมากท่วมหัวเราเลยนะ เออเดี๋ยวไปช่วยแม่ทำก่อนไม่ใช่ของแม่สิของเราไปช่วยตัวเองทำก่อน
ไม่ได้มีแค่แบบว่าการบู๊ต่อยตีกันอะไรแค่นั้นแต่ยังมีเรื่องราวนะคะของรักสี่เศร้า
นี่ หัวมันนะคะ
มิตรภาพและ
เดี๋ยวเราให้ดูหัวนะ
พี่เกส
เยอะนะถึงสี่เศร้าเลยทีเดียว
จริงๆมากกว่า
นี่คือหัวของมันนะคะน่ารักใช่ไหม
นะครับหลังจบรายการสื่อบันเทิง
บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าตอนเนี้ยไอหัวมังกร ไอหัวมังกรไอหัวมังกรโอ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  ไอหัวมังกรไอนี้นะคะแล้วไม่ได้ทำเองค่ะ
ออมสินแจงเหตุโลก
แต่มันไม่แม่เราบอกว่ามันไม่สวยจริงนั่นแหละไม่สวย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  ระหว่างรอแม่นะคะก็คุยกันไปคุยกันมาหาของเล่นไปเนาะ
ระวังคำพูดในการให้บริการกับลูกค้า อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถือป้ายพร้อมอ่านแถลงการณ์
เด็กสมเส ไปเอาหัวมังกรตาน้องจ๋อมาให้ฉัน
ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนจากการปิดเรียน
ตาน้องจ๋อ
น้องจ๋อ
พร้อมระบุร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตเปิดได้แต่โรงเรียนมหาวิทยาลัยไม่ให้เปิดพวกเรากำลังทำลายอนาคตเด็กไทย
และสมสมศรีพูด อืมได้ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านหนองปรือกันยางจังหวัดฉะเชิงเทราประสานฝ่ายความมั่นคงท่าตะเกียบให้มาช่วยผลักดันช้างป่าหลังชาวบ้านแจ้งพบช้างป่าตกมันกำลังต่อสู้กัน
นี่ค่ะ โอเพลพิส จีโด คาวาอิ
ชนบ้านคลองมหาดหวั่นจะเป็นอันตราย
ถึงเวลาเราแล้ว
ด้วย
แม่เรานะคะมีเครื่องประดับด้วยค่ะเห็นอันนี้ไหมคะกล่อง ติดไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ก็ของแม่เรานะคะ
อีอุ้ย
ก็อยากให้ดูแหละ
มันขายหวยมันมีตังค์แต่นี่
เดี๋ยวค่อยทำคลิป ฮะ
อีอุ้ยมันขายหวยมันมีเบี้ย มันไม่เคยเลี้ยงเราเลย
วรินทร์ปัญญา การ
มันเห็นไหม
สุภาพรวงวงถ้วยทอง เอาพี่บูมกับพี่เกตเหรอ ถากูลการทิพย์ การทรัพย์หรือการทิพย์ ลักนารา เพียทา เพียทา โอ้ยไม่ดูแล้ว
อะไรอ่ะ
มีแต่สัตว์สัตว์ธาตุลิกา
Listen to me.
เป็นฉัน
If I don't get the ransom by today, this will be your last day.
ถ้าวัน นี้ นี่คือมื้อสุดท้ายของแก
Do you understand?
เข้าใจฉันไหม เข้าใจใช่ไหม เดี๋ยวมีคนขึ้นมาจากน้ำนั่นแหละน่าเกลียดนะ
พระเอกอะ
ไม่ใช่พระเอก ไอตัวหมา <laughs> เหี้ยลูกเกลียดอะมันซุ่มมาจากน้ำมันปืนไม่ปืนโดนน้ำได้เหรอมามะ
อืม
บุญจิลา โอ๊ยท่านจิลาเหรอ
ได้ไหม
ลูกวันนี้ลูกสะใจมากที่ได้แกล้งลิซ่า
แค่มีแรงไหน ไร้สาระใครจะมาตามงั้น
แล้วนี่ได้สาระตรงไหน
ไม่ต้องเลย อ่ะเสร็จแล้ว
ทำมังกรให้สวยงาม คือจะบอกว่าแม่เราอะทำช้ามาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกัน
แม่ลิซ่ามาช่วยทำอะไรอ่ะ
ไม่เอา
ฮะ
เช้าเนี่ย
วิชาอะไรอ่ะทีนี้
มีห้าหกแล้วนะ นี่คือเวลาตีหกนะคะ แล้วเราไปดูนะ ป่านนี้แล้วแม่ยังทำไม่เสร็จอีก ไหนอ่ะ เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะไปโรงเรียนแล้วค่ะ แต่มันยังไม่เสร็จอีกนะคะ แล้วก็รอแป๊บนึงอุ้ย แม่เรายังทำไม่เสร็จ ผ่านมาแล้วหนึ่งวันที่เราทำ
นี่เลยตัวการ
นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เหลือเขียน
ครบรอบวันตายแล้วเป็นที
ถ้าเขียนไม่พออ่ะ
ต้องหาดอกไม้สวยให้มันหน่อย
พวงมาลัยไหว้พระ
ค่ะ สวยไหมคะ
ที่แผงไหนก็มีปะ
สวยมากเลยค่ะ
ตรงนี้สวยสุดในแผงแล้วนะ
เดี๋ยวไปดูหัวมันตอนเสร็จนะคะ